กันเกรามันปา ต้นไม้ที่จัดอยู่ในเก้าต้นไม้มงคล คนในสมัยโบราณนิยมนำมาใช้ในพิธีกรรมสำคัญต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และมีความพิเศษตรงที่มีดอกกลิ่นหอม ทั้งยังมีสีสันที่สวยงามอีกด้วย และยังมีสรรพคุณที่เป็นยาสมุนไพรรักษาโรคมาลาเรีย บำรุงธาตุ แก้หอบหืด บรรเทาอาการไอ และรักษาโรคผิวหนังที่ไม่รุนแรง เรามาดูรายละเอียดกัน ในเปลือกมีสารต้านอนุมูลอิสระ เทนนิน และมีสารกลุ่มอะคาลอยด์ที่มีฤทธิ์ยับยั้งการหดตัวของลำไส้เล็ก สารปิโนเลซินอลในเปลือกมีฤทธิ์ต้านเชื้อมาลาเรียและวัณโรคได้ ใบและผลมีสารกินเทนีน มีสรรพคุณแก้ปวด นำมาต้มใช้รักษาโรคบิด โรคหืด และรักษาโรคผิวหนังผุพอง ในส่วนของแก่น รสเฝื่อน ฝาดขม มีสารเทนนิน มีสรรพคุณช่วยขับลม ขับปัสสาวะลดไข้ แก้ปวดแสบปวดร้อน แก้ปวดตามข้อปวดเมื่อยตามร่างกาย บำรุงไขข้อ แก้พิษฝีพิษกาฬ บำรุงม้าม แก้ท้องเสียท้องร่วง น้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากดอกกันเกรามีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ สารออกฤทธิ์ในกลุ่มอะคาลอยด์ที่พบในใบและผลออกฤทธิ์หลายด้าน ช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ ช่วยลดอาการปวดท้องออกฤทธิ์ต้านเชื้อมาลาเรีย กระตุ้นประสาทส่วนกลางและช่วยลดความดัน